สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2555 ค่ะ กับดิฉันทัศนีรัตนากูลและคุณกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีประกาศพื้นที่ภัยแล้งแล้ว 25 อำเภอค่ะแม่ค้าอุบลโอดแม่น้ำโขงลดลงนะคะทำให้ยอดการนำเข้าปลาลดลงค่ะส่วนทางด้านสำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีเร่งจัดระเบียบตราชั่งให้ได้มาตรฐานติดตามรายละเอียดทั้งหมดของข่าวได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะและก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะภัยแล้งจังหวัดอุบลราชธานียังกินวงกว้างครอบคลุมทั้ง 25 อำเภอล่าสุดหน่วยงานทหารใช้รถบรรทุกน้ำแจกจ่ายช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนร่วมกับองค์กรเอกชนวันละ 2 เที่ยวค่ะ วันที่ 24 มีนาคม 2555 เวลา 11:30 น.ผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ภัยแล้งของจังหวัดอุบลราชธานีว่าจังหวัดได้ประกาศให้พื้นที่ทั้ง 25 อำเภอ 191 ตำบล 2,224 หมู่บ้านเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งทำให้หน่วยงานหน่วยบรรเทาทุกข์ต้องใช้รถบรรทุกน้ำออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำใช้ในพื้นที่ห่างไกลแหล่งน้ำล่าสุดมณฑลทหารบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ร่วมกับองค์กรเอกชนนำรถบรรทุกน้ำขนาด 5,000 ลิตรจำนวน 3 คันตระเวนแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 3 ตำบลคืออำเภอวารินชำราบโดยเน้นพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำไหลผ่านวันละ 2 เที่ยวและขณะนี้ค่ะปัญหาภัยแล้งยังไม่ดีขึ้นเนื่องจากไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่เป็นเวลานานกว่า 3 เดือนแล้วสำหรับการลดปัญหาความเดือดร้อนด้านการขาดแคลนน้ำใช้ในครัวเรือนจึงจัดสรรงบประมาณใช้ขุดบ่อบาดาลเพิ่มเติมนะคะรวมทั้งขุดบ่อบาดาลที่มีอยู่เดิมให้ลึกลงไปอีกส่วนการแก้ไขระยะยาวค่ะต้องขุดลอกลำห้วยตามหมู่บ้านให้มีความลึกและกว้างขึ้นเพื่อให้สามารถใช้กักเก็บน้ำไว้ใช้เลี้ยงสัตว์ในฤดูแล้งในปีต่อๆไปเพราะปัจจุบันเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ต้องตักน้ำจากบ่อบาดาลมาให้สัตว์เลี้ยงกินส่งผลต่อปริมาณการใช้น้ำในครัวเรือนเพราะมีการใช้น้ำเพิ่มขึ้นจากช่วงปกติ 2-3 เท่าตัวจึงมีผลกระทบต่อการใช้น้ำของคนในฤดูแล้ง
ผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีนะคะได้เผยถึงแผนการช่วยเหลือภัยแล้งปี 2555 ค่ะ เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2555 เวลา 9:30 น.นายสง่ากาญจนาวาสผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาอุบลราชธานีจากวิกฤตการณ์สภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นคาดว่าในปี 2555 ประเทศไทยจะต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งรุนแรงและยาวนานกว่าทุกปีรวมทั้งระดับแม่น้ำโขงที่ลดลงเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อลำน้ำสาขาที่ใช้ผลิตน้ำประปา ดังนั้นการประปาส่วนภูมิภาคจึงได้เตรียมแผนการป้องกันและลดความเสี่ยงจากปัญหาขาดแคลนน้ำดิบในพื้นที่รับผิดชอบและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญคือแหล่งน้ำดิบของกปภ.ต้องปรับปรุงสระเก็บน้ำให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และสูบน้ำเก็บไว้ให้เต็มอยู่เสมอ หากแหล่งน้ำดิบตื้นเขินให้ขุดลอกปรับปรุงพัฒนาให้สามารถเก็บกักน้ำดิบได้มากขึ้นรวมทั้งเฝ้าระวังไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับสาหร่ายซึ่งภาพรวมของจังหวัดอุบลราชธานียังไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค สำหรับการช่วยเหลือเบื้องต้นนั้นกปภ.ต้องให้ความช่วยเหลือด้วยการจ่ายน้ำประปาฟรีให้แก่รถบรรทุกน้ำของส่วนราชการหรือหน่วยงานต่างๆเพื่อรับน้ำประปาไปแจกจ่ายโดยให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นลำดับแรก ทั้งนี้ต้องมีหนังสือแจ้งพร้อมระบุหมายเลขทะเบียนรถที่มาบรรทุกน้ำด้วยเพื่อป้องกันการฉวยโอกาสนำน้ำประปาไปจำหน่ายรวมทั้งให้การสนับสนุนน้ำแก่เกษตรกรตามคำร้องขอจากจังหวัดในกรณีที่มีปริมาณน้ำดิบเพียงพอและมีท่อน้ำดิบวางผ่านพื้นที่ของเกษตรกร นอกจากนี้ต้องสำรวจหาแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มเติมและติดต่อขอความร่วมมือจากเอกชนเพื่อขอใช้แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งสำรวจที่ดินสาธารณะเพื่อแนะนำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขุดสระเก็บน้ำดิบไว้ใช้ผลิตน้ำประปาในท้องถิ่นด้วย
แม่น้ำโขงลดลงค่ะมีผลกระทบต่อแม่ค้าขายปลานะคะเพราะว่าปลาเศรษฐกิจเข้าตลาดลดลงกว่าครึ่งค่ะขณะเดียวกันค่ะยังกระทบต่อการปลูกพืชตามริมฝั่งแม่น้ำโขงอีกด้วยค่ะ วันที่ 24 มีนาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาผู้สื่อข่าวจังหวัดอุบลราชธานีรายงานว่าระดับแม่น้ำโขงที่อำเภอเขมราฐมีระดับน้ำลดลงจากบางช่วงนะคะที่มีโขดหินและสันดอนทรายใต้น้ำโผล่ขึ้นเหนือน้ำโดยระดับน้ำปัจจุบันต่ำกว่าตลิ่งประมาณ 20 เมตรและปรับตัวลดลงเฉลี่ยสัปดาห์และเกือบ 1 เมตรส่งผลต่อการประกอบอาชีพจับปลาของชาวประมงริมแม่น้ำโขงเนื่องจากปลาเศรษฐกิจสำคัญเช่นปลากดดำปลานกแก้วปลากระโห้ปลาคังปลานางแดงซึ่งเป็นปลาอาศัยอยู่ในน้ำลึกและอยู่ในกลุ่มปลาเนื้ออ่อนหายากมีราคาแพงซื้อขายเฉลี่ยกิโลกรัมละ150 บาทถึง300 บาทย้ายถิ่นไปหาน้ำลึกตามกายภาพการเปลี่ยนแปลงของแม่น้ำโขงทำให้ชาวประมงจับปลาได้น้อยลงนางภาวิตรีอุ่นสุขแม่ค้าขายปลาในตลาดสดอำเภอเขมราฐได้กล่าวว่าปกติแผงขายปลาของตนจะรับซื้อปลาจากชาวประมงเฉลี่ยวันละเกือบ100 กิโลกรัมแต่ปัจจุบันมีปลาเข้ามาขายเพียงวันละ 20-50 กิโลกรัมทำให้มีปลาเหลือขายเฉลี่ยที่แผงไม่สามารถส่งต่อเข้าไปให้ตลาดในตัวจังหวัดและคาดว่าในช่วงเดือนเมษาปริมาณปลาจะน้อยลงไปอีกเพราะเป็นช่วงที่แม่น้ำโขงลดต่ำที่สุดในรอบปี ซึ่งจะกดดันให้ราคาปลาแม่น้ำโขงแพงขึ้นอีก ขณะเดียวกันระดับน้ำแม่น้ำโขงที่ลดลงต่ำอย่างต่อเนื่อง ได้ส่งผลกระทบต่อการปลูกพืชริมแม่น้ำทั้งไร่ข้าวโพด ไร่มะเขือเทศ ในตำบลเขมราชขาดแคลนน้ำ เพราะพื้นที่ที่ลาดชันถึง 45 องศา เกษตรกรไม่สามารถใช้เครื่องสูบน้ำดึงน้ำจากแม่น้ำโขงขึ้นมาเลี้ยงผลผลิตได้ และไม่คุ้มค่าหากต้องจ้างแรงงานเพื่อนบ้านนะคะมาหาบน้ำจากแม่น้ำขึ้นมารดผลผลิต จึงปล่อยให้ผลผลิตยืนต้นตายตลอดแนวเพาะปลูก เนื้อที่หลายสิบไร่ค่ะ
สำนักงานการค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเร่งจัดระเบียบตาชั่งให้ได้มาตรฐานค่ะเตือนพ่อค้าแม่ค้าสำรวจตาชั่งให้เที่ยงตรงนะคะอย่าเอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ การค้าภายในอุบลราชธานีฝากประชาสัมพันธ์เตือนพ่อค้าแม่ค้าดูแลมาตรฐานตาชั่งให้ได้มาตรฐานไม่เอาเปรียบผู้บริโภคโดยจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตามตลาดสดเพื่อสุ่มตรวจเป็นระยะนายวิรศักดิ์กล่าวว่าหลังจากภาวะราคาน้ำมันได้ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและสินค้าหลายประเภทที่มีการขยับตัวสูงขึ้นทางสำนักงานการค้าภายในจึงได้ร่วมกับสำนักงานช่างตวงวัดออกตรวจตราราคาสินค้าเครื่องชั่งและปั๊มน้ำมันเพื่อป้องปรามไม่ให้ผู้ประกอบการหรือพ่อค้าแม่ค้าฉวยโอกาสเอาเปรียบผู้บริโภคเบื้องต้นก็ได้จับปรับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งและตรวจยึดตาชั่งอีกหนึ่งเครื่องพร้อมกันนี้ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจอย่างต่อเนื่อง นายวิรศักดิ์เรืองสมานวงศ์การค้าภายในจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวเน้นย้ำและฝากประชาชนร่วมเป็นหูเป็นตาหากไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าและบริการแจ้งที่สายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 หรือสำนักงานการค้าภายในจังหวัดทั่วประเทศกรมจะส่งเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบหากพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
ทางด้านสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยกรุงเทพมหานครค่ะ ร่วมกับหลายหน่วยงานนะคะได้จัดโครงการแพทย์ทันตกรรม ขออภัยค่ะได้จัดโครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่นะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้และด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารค่ะ ที่อาคารช้างน้อยเขื่อนสิรินธรอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีสมาคมทันตแพทย์เอกชนไทยกรุงเทพมหานครร่วมกับกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรกองทัพภาคที่ 2 สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีโรงพยาบาลเขื่อนสิรินธรและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันจัดโครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่โดยมีประชาชนที่ได้โอกาสในพื้นที่ 3 อำเภอได้แก่อำเภอสิรินธรอำเภอโขงเจียมและอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 2,000 คนเข้าตรวจรักษาสุขภาพร่างกายและตรวจสุขภาพช่องปากทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ด้วยโอกาสในการรับการรักษาทุกเพศทุกวัยและทุกเชื้อชาติอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายและช่องปากที่ดีรวมถึงเป็นการสนับสนุนบริการสาธารณสุขแก่ประชาชนของทางราชการให้ทั่วถึง สำหรับโครงการหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่นี้ได้จัดให้บริการทางการแพทย์พยาบาลและให้บริการงานทันตกรรมได้ และงานทางทันตกรรมได้แก่การจัดใส่ฟันเทียม ฐานอะคริลิก ชนิดทั้งปากและบางส่วน ถอนฟัน ขุดหินปูน อุดฟัน เคลือบหลุมร่องฟัน เป็นต้น โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจะออกให้บริการเพียงปีละ 4 ครั้งเท่านั้น
ทางด้านขุนพลนักเตะอุบลราชธานี FC นะคะซ้อมทีมต่อเนื่องค่ะหวังคว้าชัยเหนือทีมจ่าฝูงอย่างอุดรธานีนะคะเป็นทีมแรกในศึก AIS League ภูมิภาคดิวิชั่นที่ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนัดที่ 6 ประจำปี 2012 ค่ะ ขุนพลนักเตะพยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลอุบลราชธานี FC ลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องที่สนามสุนีสเตเดียมโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีหวังเก็บชัยชนะเหนือทีมยักษ์แสดอุดรธานี FC จ่าฝูงของตารางให้ได้เป็นทีมแรกภายใต้การดูแลและเอาใจใส่การฝึกซ้อมของคณะผู้บริหารสโมสรนำโดยผอ.หน่อยณรงค์ศักดิ์ครุพันธ์ผู้จัดการทีมจอมทุ่มเทนะคะพร้อมคณะผู้ฝึกสอนก่อนที่บรรดาขุนพลนักเตะพยัคฆ์ร้ายแม่น้ำมูลอุบลราชธานี FC ทีมอันดับ 11 ต้องยกพลไปเยือนทีมยักษ์แสดอุดรธานี FC จ่าฝูงของตารางในศึกฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่นที่ 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนัดที่ 6 ประจำปี 2012 ในวันอาทิตย์ที่ 25 มีนาคม 2555 ที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีในเวลา 17 นาฬิกา
ทางด้านเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำชีจังหวัดอุบลราชธานีหวั่นพายุฤดูร้อนค่ะทำลายกระชังเลี้ยงปลาเสียหายเร่งย้ายหมุดสร้างความมั่นคงให้กับกระชังเลี้ยงปลาค่ะ วันที่ 24 มีนาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกาหลังจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีระบุว่ามีความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยระหว่างวันที่ 23-26 มีนาคมขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกและเกิดขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคอื่นจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป การเกิดพายุฤดูร้อนดังกล่าวทำให้ผู้เลี้ยงปลาในกระชังในลำน้ำชีในพื้นที่อำเภอวารินชำราบเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรองรับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนโดยได้ผ่อนเชือกย้ายหมุดยึดกระชังรับอากาศร้อนและน้ำลดรวมทั้งสร้างความมั่นคงให้กับกระชังเลี้ยงปลาไม่ให้เกิดความเสียหายหากเกิดพายุในระยะนี้ทางนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่ปากแม่น้ำชีบ้านวังยางตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบต้องหมั่นตรวจสอบกระชังเลี้ยงปลาตามระดับน้ำที่ลดลงเพื่อย้ายปักหลักใหม่ไม่ให้กระชังเลี้ยงปลามีระดับน้ำตื้นค่ะทำให้มีอุณหภูมิร้อนจนเกินไปเพราะจะทำให้ปลาเลี้ยงมีโอกาสช็อกตายได้ง่ายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงพร้อมตรวจดูโครงสร้างของกระชังเลี้ยงให้มั่นคงแข็งแรงเพื่อรับมือกับพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งป้องกันกระชังเสียหายและปลาหลุดออกจากบ่อเลี้ยงในระยะนี้
ค่ะไปติดตามสกู๊ปพิเศษนะคะการดำเนินงานของไปรษณีย์ไทยค่ะ
ไปรษณีย์โลจิสติกเนี่ยเป็นบริการใหม่ที่เรา launch ออกมาเพื่อที่จะบริการขนส่งสินค้าโดยเป็นการเฉพาะนะคะเน้นสินค้าจากพวกบริษัทถึงบริษัท B2B นะคะแล้วก็จาก ในรูปของภาครัฐสู่ภาครัฐ พวก G2G ก็คือแล้วก็ ลูกค้าทั่วไปด้วย
และนี่ก็คือตัวอย่างกล่องสินค้าโอท็อปที่รวมกันแล้วขนาด 3 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งขนจากจังหวัดอุบลราชธานีไปยังกรุงเทพมหานคร ระยะทางกว่า 600 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 3 วัน โดยคิดอัตราค่าบริการ 750 บาทต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งราคาก็จะขึ้นอยู่กับปลายทาง โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หากไปต่างภูมิภาคก็ใช้เวลาไม่เกิน 5 วัน และมีอัตราค่าบริการสูงสุดคือ 950 บาทต่อลูกบาศก์เมตร
คานี้ เราจะเน้นถึงความต้องการของลูกค้าต้องให้ราคาที่ ถูกกว่าและเป็นที่น่าพอใจสำหรับลูกค้าทั่วๆไปครับผม
ก็คือราคาจะถูกกว่าเอกชนทั่วไปใช่ไหมคะ
ถูกกว่าครับผมครับ และการบริการก็ เป็นธรรมปลอดภัยรวดเร็วด้วยครับ เพราะว่าเรามีเครือข่ายทั่วทุกพื้นที่
สำหรับการให้บริการโพสต์โลจิสติกยังอยู่ในระหว่างการทดลองให้บริการ โดยเปิดให้บริการแล้วตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมา มีหน่วยบริการทั้งสิ้น 11 หน่วย ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศ และจะทยอยเปิดเพิ่มเคาน์เตอร์บริการอีก 45 เคาน์เตอร์ทั่วประเทศ อีกภายใน 6 เดือน
ผู้ใช้บริการไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการบริการการเดินทางและการขนส่งครับเพราะว่าการเดินทางและการขนส่งเนี่ยรูปแบบของทางไปรษณีย์เองเนี่ยเรามีประสบการณ์มา รูปแบบการขนส่งเนี่ยเป็นร้อยปี รับรองได้ว่าผู้ใช้บริการเนี่ยเชื่อมั่นได้แน่นอนเลยว่าการดูแลการขนส่งและความปลอดภัยตรงนี้เรา รับประกันความปลอดภัยและความรวดเร็ว แน่นอนครับผม
โพสต์โลจิสติกคงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการใช้บริการขนส่งสินค้า โดยสาขาอุบลราชธานี เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ข้างไปรษณีย์วนารม ถนนเลี่ยงเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี คำภูโพดีถ่ายภาพ จรัสพรอยู่สุข สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในค่ะ ราคากิโลกรัมละ 120 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ 120 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ 105 บาท ส่วนราคาปลาค่ะ ปลานิลราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ 60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ 100 บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ 70 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ 75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ 90 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ 80 บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ 0 ราคาถาดละ 105 บาท ไข่ไก่เบอร์ 1 ราคาถาดละ 95 บาท ไข่ไก่เบอร์ 2 ราคาถาดละ 90 บาท ไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาถาดละ 85 บาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ 10 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ 15 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ 40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ
ติดตามกันต่อกับสภาวะอากาศในช่วงของพยากรณ์อากาศนะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ ประมาณ30%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงอาจมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 35-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 23 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:12 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:59 นาทีค่ะ ต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอย อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิอยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ความเร็วลมอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไป จำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทรศัพท์ 045-535-2000 ต่อหมายเลข 1110 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดอบรมการผลิตรายการโทรทัศน์ฟรี เน้นความรู้ความเข้าใจในการผลิตสื่อวิดีทัศน์ การถ่ายทำ ตัดต่อ กราฟิก อบรมด้วยโปรแกรมที่ทันสมัย และวิทยากรที่มีประสบการณ์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2555 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รับจำนวน 40 คน ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดการสมัครได้ที่คุณทิติตารี ธงชัย ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045-288-400-3 ต่อหมายเลข 1801 หรือโทรศัพท์ 082-368-8314 เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญร่วมสมัครการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลคัพประจำปี 2555 ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม 2555 โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด 3 ชนิดกีฬา ซึ่งประกอบด้วยบาสเกตบอล ฟุตซอล และฟุตบอล ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 045-246-060 ต่อ 129 และ 139 ในวันและเวลาราชการ กรมการจัดหางานได้รับมอบอำนาจจากมูลนิธิเพื่อสาธารณประโยชน์ องค์กรพัฒนาแรงงานระดับนานาชาติ หรือ IM ประเทศญี่ปุ่น จะดำเนินการคัดเลือกคนไทยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2555 ผู้ฝึกงานจะได้รับเบี้ยเลี้ยงเดือนละ 80,000 เยน หรือประมาณ 32,080 บาท มีที่พัก ประกันภัย สาธารณูปโภคต่างๆ ในเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 จะได้รับค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างตามที่กฎหมายกำหนด และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ 109 หมู่ที่ 8 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045-206-226 ถึง 8 ต่อหมายเลข 16
ค่ะท้ายข่าววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเนวาดารักคุณค่ะรวมถึงห้างเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและคุณผู้ชมก่อนออกจากบ้านในวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลผ่านกล้องวงจรปิดทางช่อง CCTV และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีรวมถึงเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ